วานนี้ วันที่ 22 กันยายน 2563 เวลา 16:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จ ณ วัดหนองน้ำขุ่น อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นการส่วนพระองค์ ทั้งนี้เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้า โครงการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภายในวิหารวัดหนองน้ำขุ่น และลงรักปิดทององค์พระประธาน และพระอัครสาวกทั้งสองพระองค์ วัดหนองน้ำขุ่น เป็นวัดในอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ซึ่งได้โปรดให้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงตั้งโครงการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหาร โดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์จึงทรงออกแบบร่วมกับนายปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรมปี 2557 และมีคณะทำงานกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ดำเนินโครงการ ปัจจุบันดำเนินงานแล้วเสร็จในมุกด้านที่ประดิษฐาน พระพุทธโสมาภรณ์บวรคุณ พระประธาน ลักษณะภาพจิตรกรรม ใช้เทคนิคภาพเขียนกำมะลอ คล้ายแบบจิตรกรรมลายรดน้ำ ตัวภาพเน้นสีทองตัดเส้นรายละเอียด พื้นภาพเป็นสีแดง มีเรื่องราวเป็นภาพเทพชุมนุม กำลังย่างเยื่องลงมา แซ่ซ้องสรรเสริญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงชนะมาร แล้วตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อเหล่าสรรพสัตว์ได้ปฏิบัติตาม หลุดพ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏ และบริเวณพื้นที่ห้องโถงตรงกลางวิหาร มีลักษณะภาพจิตรกรรมแบบ Thai ประเพณี มีเรื่องราวของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งชื่อ จตุมหาราชิกาเทวภูมิ มีท้าวปกครองสวรรค์ชั้นนี้รวม4องค์ ซึ่งเป็นที่นับถือ คอยปกป้องคุ้มครองผู้อยู่ใต้บวรพุทธศาสนา ประกอบด้วย ท้าวทัตตรสเทวบดี ประทับอยู่ทิศตะวันออก ท้าววิรูปักษ์เทวบดี ประทับอยู่ทิศตะวันตก ท้าววิรุฬหกเทวบดี ประทับอยู่ทิศใต้ และท้าวเวสสุวรรณเทวบดี ประทับอยู่ทิศเหนือ ทั้งนี้ในการทรงงาน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ มีพระดำริเกี่ยวกับการเก็บรายละเอียดของภาพจิตรกรรม เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์สวยงาม เป็นเอกลักษณ์ประจำวัดแห่งนี้ การดำเนินงานยังคงเหลือการวาดภาพในมุกอีก3ด้าน ซึ่งจะเน้นเรื่องราวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดพุทธบิดา และพุทธมารดา สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถที่โปรดให้สร้างวิหารเพื่อทรงแสดงความกตัญญูเกตเวทิตาต่อบุพการี